ครับเนี่ยครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ บรรยากาศเช้านี้นะคะ หลังฝนตกนะคะ หลังฝนตกก็จะมีหมอกนะคะ
แล้วชาวบ้านว่าโอ้ยมีเอ้ยว่าใครมีมาชาวบ้านเขามิตรเขาเว้าแบบนี้นะ
ก็จะมีหมอกควัน
เออครับครับเลยจำคำนี้ไว้ เอออันว่าจะไปถางว่าเรื่องว่าเออมันก็ได้อยู่
ตัดต้นเงาะออกแล้วก็โล่งนะคะต้นทุเรียน
กินไปเรื่อยๆของมัน แล้วย่ามโอ้มันมาขึ้น
ต้นทุเรียนแทบไม่มีแทบไม่มีกิ่งเลยนะคะ เพราะว่ามัน ต้นเงาะปกคลุมหมดเนาะอันนี้ก็ต้นผักหวานนะคะต้น
เกี่ยวเขาแล้วผมก็สิไปเอาลงมา มัน เรียนกำลังให้ดำหน้า
ต้นผักหวาน ต้นมะไฟนะคะ แล้วก็ต้นผักหวานนะคะ นี่ก็ต้นผักหวานเหมือนกันค่ะ ต้นลองกองนะคะ
ตอบรักถึงว่าไปล้อมล้อมที่เจ้าของบ่
อีกทางโน้นก็จะเป็น ต้นทุเรียนตรงนี้ก็จะเป็นเงาะนั่น
แล้วแล้ว แล้วเอางัวไปปล่อยไว้
เป็น ส้มโอนะคะ กอไผ่ปกคลุมหมดแล้วนะคะ ส้มโอลูกดกดก นี่ลูกดกมากเลย
เออแม่มีอยู่ผมก็ซื้อไว้อยู่มันเบิดผมซื้อไว้กันปีละสี่ห้าร้อยก้อนอยู่มันเบิด
ส่วนมะพร้าวนะคะ ตั้งแต่แม่ดาไม่อยู่ มะพร้าวก็คงจะ
งัวมันหลายตัวงัวสิบกว่าตัว
ขาดความ ดูแลเอาใจใส่ มะพร้าวก็เลยทั้งไม่ติดลูกทั้งรีบนะคะ ทั้งไม่ติดลูกทั้งรีบ ตอนที่แม่ดาอยู่นั้นดกดกนะคะดก
เพื่อจะตัวหวานเนี่ยเนาะ
ขายตลอด แต่ตอนนี้แม้แต่จะกินก็ยังไม่ได้กินค่ะ รีบหมดเลยนะคะ เนี่ย ตั้งแต่แม่ดาไม่อยู่
ได้ไปปล่อยทั้งผู้งัวเดี๋ยวนี้
ดูจากต้นมันก็รู้ว่าขาดการดูแลเอาใจใส่
ไปปล่อยทั้งผู้เห็นอยู่ให้ไปปล่อยทั้งผู้ไปเป็นหมู่กันนะงัว
มาดูแก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรติดลูกอยู่นะ ปลูกง่ายนะ แก้วมังกรน่ะ แก้วมังกรน่ะปลูกง่าย แต่ว่าหอย หอยกิน มันก็เลยเป็นสภาพแบบนี้นะ จีดูสิ หอยกินกินนะเนี่ย ถ้าเรามีค้างเนาะ ถ้าเรามีค้างปลูกง่ายแก้วมังกรนะแม่ดาปลูกง่ายมากเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมะเฟืองหวานนะคะ เนี่ย อันนี้คือมะเฟืองหวาน หวานหวานนะ นี่ หวานมากเลย ถ้ามันขึ้นสูงเราก็ เอาลงนะคะนี่ ไม่ต้องให้มันขึ้นสูง ขวดน้ำมาใส่นะคะ ขวดน้ำมาใส่ นี่ ไม่ต้องให้มันขึ้นสูง มะละกอพันธุ์นี้ลูกใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ จะต้องหา อะไรมาค้ำดีๆก่อนหาไม้เนาะ เดี๋ยวมันจะหักอีก บรรยากาศบนภูเขา แมงปอบินต่ำเมื่อวานนี้ฝนตกหนักทั้งคืนนะคะ ก็น่าจะตก ต่อไปนะคะเพราะว่าแมงปอยังบินต่ำอยู่ แมงปอยังบินต่ำอยู่ ดูท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่ โอ้ร้านแม่คำใสเปิดแล้ว ตลาดหน่อไม้ อันนี้จะผ่านบ้านแม่คำใสนะคะ สามแยกเนาะ เราเข้าเมืองนะคะผ่านหมู่บ้าน จากสามแยกมาเนาะฝนตกพรำๆนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่ดา
ลองเบิ่งตัวนั้นก็มี
แฟมิลี่นะคะมาดู อยากได้ตู้กับข้าวนะคะเพราะว่าแม่ดายังไม่มีตู้กับข้าวเลยนะคะ แล้วก็ดูตู้กับข้าว ตู้แบบนี้ก็ดีมันมันปิดมิดชิดดีนะนะ มันก็กว้างดีใส่ตู้กับข้าว
ครับแข็งแรง
แต่มันต้องเป็นตู้ เก็บถ้วยเก็บจานมานี่
ครับ เก็บไอ้จานชาม
แมนค่ะเพราะว่ามันปิดสนิทนะ
ก็มีมุงลวดมีอย่างเรียบร้อย
มันจะไม่มีมันจะไม่มีอะไรเข้าไป
มุงลวด
อืมข้างในมันยังเป็นอัน
อ๋อไอ้มันมันไอ้รุ่นไอ้เรียบก็มีขนาดนั้น
ค่ะ
มีชอบเรียบก็มี
เป็นซิงค์ล้างจานด้วยนี่
ครับมีคน อ๋อครับมีมีมีลวดมีช่องระบาย
ค่ะ
กว้างอยู่นะครับ
กว้าง เจอแล้วอะไหล่พัดลมแต่ว่าไม่ได้เอาตัวอย่างมาไม่รู้ว่ามันขนาดไหน
สิบหกนิ้ว
อยากได้ตู้เย็นนะคะก็เลยลองลองถามราคาดู นะคะถามราคาดู เพราะว่ายังไม่มีตู้เย็นเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ พากันมาซื้อตู้เย็นนะคะตอนนี้ก็ ระหว่าง ยิ้มหน่อย ยิ้ม bye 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 ตอนนี้กำลังมัดตู้เย็นอยู่นะคะ สนุกไหมเอ่ย โอ้ หอยสนุกใหญ่เลยเสร็จแล้วนะคะตู้เย็นแล้วก็จะไปซื้อตู้กับข้าวนะคะ มาเดินเลาะตลาดนะคะ เจอแมงแคงนะคะ แมงแคง ตัวใหญ่ อันนี้แมงแคงตัวเล็ก อันนี้นะกองละห้าสิบบาทบ่คะนี่ มันเอิ้นเอิ้นแมงแคงเผืออันนี้นะ
แกงข้าวสารมีแกงฮัง หอมครับผมเอาไปตำแจ่วตำป่นตำแจ่วนะครับตำได้หลายเทื่อ
มาใหม่อยู่ได้เนาะ
ครับไม่ครับผม
อันนี้ห้าสิบอันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้เป็นแมงแคงใหญ่
แมงแคงคอครับอันนี้แม่มันอันนี้ตัวแก่อันนี้ตัวอ่อนมัน
อืม ค่ะอันนี้อันนี้แมงแคงคอ สนใจสนใจแมงแคงนี่ เอาอันนี้ค่ะ
ร้อยเดียวครับ
ร้อยเดียว เอาอันนี้ แมงสะดิ้งนี่ก็
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทนี่
สุกแล้วอันนี้ครับกับแมงซอนนะครับจานละห้าสิบครับ
นี่ดำนี่
ชิมมึงได้ครับ
เอานี่จานหนึ่งค่ะ ญาติซื้อไปแล้วยันแบบว่ามันหึงแล้วนะ
บ่ครับผมเพิ่งคั่วมา
นี่นี่เอาเนี่ย ถ้ามันหึงแล้วมันจะไม่อร่อย อันนี้คือนางต่อนะคะอันนี้นางต่อ อันนี้คือหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ไร่เพิ่งเอามาใหม่ๆเนาะ แกงอุ้ยมีเห็ดมีเห็ดปวกด้วยนะคะ อันนี้กระซายนะคะกระซาย ดำดำเห็ดนี่ เห็ดจานจากบ้านค่ะนี่ จานละหนึ่งร้อยบาทเห็ดปวกนะคะ อันนี้ห้าสิบบาทนะคะ เห็ดตาโล ก็มีเห็ดปวกไก่น้อย ซื้อหอยนะคะ ซื้อหอยแล้วก็ซื้อน้ำใบยะนางนะคะ ซื้อของใช้นะคะ ที่จำเป็นเนาะ เป็นจะพวกน้ำมันพืชนะคะ รสดีชูรสนะคะ แล้วก็ซื้อหมูไปแกงใส่หน่อไม้ที่ต้มไว้เนาะ ของใช้ที่จำเป็น